ครับกราบสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็พาทุกท่านมาดูพระกรุพระเก่าครับแล้วเงินพดด้วงนะครับ นี่คือพระกรุโบราณครับผม เดี๋ยวเป็นเงินพดด้วงครับ ใครมีแบบนี้ครับยินดีรับเช่าครับเงินพดด้วงครับ เป็นเงินแท้ครับ นี่ครับผม กล้องโฟกัสแล้วครับ ใครมีพดด้วงแบบนี้ครับยินดีรับเช่าครับทุกสภาพนะครับ ราคาว่าไปตามสภาพก็ว่าไปตามน้ำหนักครับ ราคาสตังค์นะครับผม ยินดีรับเช่าทุก นี่ครับ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ครับเม็ดใหญ่ก็ตามราคาครับ เริ่มแต่หลักร้อยยันหลักพันนะครับผมพดด้วง ท่านใดมีก็ ทักข้อความมาได้ครับใต้คลิปครับผม รับเช่าจริงไหมครับพดด้วงรับเช่าจริงไหม รับเช่าจริงป่ะ
จริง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 
รับเช่าจริงไหม รับเช่าจริงไหมครับพดด้วง
จริงจริงจริงรับเช้าจริง
นี่คือท่านที่รับเช่าครับ ท่านใดมีพดด้วงก็ส่งมาได้ครับ ส่งข้อความมาได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้าไปครับใต้คอมเมนต์นะครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ นี่ก็พระโบราณรับเช่าแบบไหนพระโบราณ
โบราณก็เช่าองค์ก็200 300แต่ของแท้
เอาแบบไหนเอาพระแบบไหนเอาพระแบบ
นี่ของเก่านะนี่เป็นตาเนี่ย สำนึกแบบนี้นี่
ปิดตา
เป็นตา
เป็นพระฝั่งไหนฝั่งไทยฝั่งเขมร
ไม่
ฝั่งเขมร
เรียน
องค์เท่าไหร่200-300
300
แต่พดด้วงรับเช่ายังไง
ก็ประมาณ700 500นี่ ตามสภาพ
เม็ดใหญ่ก็ราคาเท่าไหร่
ไม่ได้ก็800 900
ที่เน้นๆคือพดด้วง
ถูกดวง
แค่พดด้วงเป็นหลัก
เจ้าดวง
เม็ดเล็ก700-800
700 800
เม็ดใหญ่ๆสุดก็ประมาณเท่าไหร่พันกว่า
พันกว่า 1,200 ก็รับชื่อ แล้วแต่ความสภาพดีสวย
ดูในสภาพ
ครับ
ถ้าได้มีพดด้วงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไลน์ไปให้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาครับ คิดเงินขอให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภขอให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่1นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ.